เค้กเป็นไอศครีมเดี๋ยวมันจะละลายกูก๊อปปี้ทุกอย่างที่มันพูด <laughs> เอาเค้กอยู่ไหนคะ เห็นบอกมีพวงมาลัยด้วยใช่ไหมคะ พี่คะ พี่ขายดีไหมคะ
ขายจะหมดแล้วค่ะ
เค้กอยู่ไหนมีเทียนหรือเปล่า
เอาแต่เทียนไม่ต้องเอาธูป
พี่คะ พี่ปิ๋วมาเลย อ่ะทุกคนต้องมา
คนนี้ถ่ายแล้วเขานั่งเรียบร้อย
เมื่อกี้ ใครเคยร้องเพลงนี้คะมาแล้ว เสื้อขาว เสื้อขาวแล้ว
สุขีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่น ทำสิ่งใดก็รู้ราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่น ทำสิ่งใดจงรุ่ร่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
เอา
มาช่วยกันจับ
ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่แหม่มพูดอะไรสัก
ไม่ต้องจับ ตัวแทน
นิดไหมคะ
ตัวแทน
เป็นตัวแทนพวกเรา
พูดสักนิด
เอาเยอะๆก็ได้
ค่ะก็ขออนุญาตนะคะ วันนี้เป็นวันดีมีความสุขสำหรับพี่วิชุดา Happy Birthday นะคะ ในนามของลูกศิษย์ขอมอบความสุขให้พี่วิชุดามอบพวงมาลัยมือ พวกเรารวมใจกันอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วค่ะ ขอให้คุณพี่สุขภาพแข็งแรง อายุยืน ปลอดโรคปลอดภัย สิ่งใดที่ไม่ดีขอให้ผ่านพ้นไปให้หมดไปในปีนี้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดไป ขอบคุณค่ะ
สาธุ ให้อาจารย์พูดความรู้สึกด้วย
เดี๋ยวมอบดอกไม้ก่อนค่ะ
มอบดอกไม้
เอานอกจาก
ดอกไม้สีแดงเป็นดอกไม้
ก่อนค่ะ
ขอมอบดอกไม้
แห่งความรักดอกไม้
ในสวน เปิดเพลงเลย
นึกว่ามีเพลง
ใช่เปิดเลยเปิดเลย ร้องให้อาจารย์
คนละดอกไม่ถึง
อ่ะรอเพลงรอเพลง เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวรอดนตรีก่อนนะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์พูดก่อนอาจารย์ขา
เดี๋ยวนะคะ น้องฟ้ามาวางก่อนเอามาวางให้หมดดอกไม้
พูดสักนิด
ก่อน สุดท้ายก็เดี๋ยวขอพี่วิชุดากล่าวความรู้สึก
แบงค์พันหรือแบงค์ร้อยวะ
ขอกลับไปที่บ้าน ขอใบเหี่ยว
ค่ะ เดี๋ยวก็ให้พี่วิชุดากล่าวความรู้สึกในใจสักนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างในวันเกิดนะคะ ลูกศิษย์เพื่อนๆมาห้ามร้องไห้ค่ะ ยิ้มหวานๆ
ของมือกับอาจารย์ของมือ
ก็
อย่าร้องอย่าร้อง
สู้
เดี๋ยวเขาร้องเอง วันนี้จริงๆแล้วเริ่มต้นจากลูกศิษย์เขา ต้องการให้มีวันนี้เป็นวันเกิด ก็เลยพาให้ เอาผลไม้มาขาย
ไหนๆก็ไหนๆขายผลไม้ไม่ต้องร้องไห้
ขอบคุณเพื่อนๆจุฬาทุกคนรุ่นนิเทศศาสตร์ของเราทั้งหมดนิเทศศาสตร์ไม่มีใครอยู่คณะอื่นใช่ไหม แล้วก็ขอบคุณน้องๆจากศูนย์อะไรวะศูนย์จิต
ศูนย์การเรียนรู้
เพื่อนราชสิงห์โอเคเดี๋ยวเราจะมีลูกศิษย์ใหม่คนนี้นะคะ คนนี้จะเป็นลูกศิษย์ใหม่ของเราในวิชานี้แต่ค่าเรียนแพงเลย ได้
ปีละ300เนี่ย
300
600ค่ะ600อยู่ไซม้า
เมื่อกี้600
มันคิดราคาตามพื้นที่
เชิญแต่อย่าเข้าห้องผิดนะคะมันมีหลายห้อง ก็ไปถามก่อนได้ ก็เอาเป็นงานเป็นการนะ ขอบคุณมากแล้วมีความสุขมากๆบอกจริงแต่วันนี้เสียงจริงๆเสียงดีกว่านี้นะ แต่ว่า
คุยขายผลไม้เยอะไป
คือว่ามันเกิดขึ้นจากเมื่อวานนี้เพื่อนๆไปที่บ้านเยอะมากแล้วก็โวยวายกันจนแหกปาก ก็เลยทำให้เสียงเป็นอย่างนี้ก็เลย แต่อะไรก็ไม่เท่ากับความสุขและความตื้นตันในวันนี้และขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนทุกคนที่อวยพรอะไรมาก็ตามกลับไปสู่ทุกๆคนด้วยนะคะ
ส
ขอมอบดอกไม้
ใครร้องเพลงนี้
พวกเราทุกคนร่วมด้วยช่วยกันร้องเพื่อมอบดอกไม้ให้อาจารย์ค่ะ
ขอมอบดอกไม้ในสวน ที่เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหน จะใกล้จะไกลจนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ผลิ สดสวัยหน้าตา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา ดวงตะวันทอแสง ที่ถอยแรงหักรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มพาเป็นแผ่นฟ้าทานทน
ดอกไม้
ดวงตะวันทอแสง ที่ถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มมาเป็นแผ่นฟ้าทานทน ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน จงสมสิ่งหวังให้สมตั้งใจ ให้ใครมองมน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด หลุดกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลัง ใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คุณ
ให้คุณครูนะคะ
มีความสุข
Happy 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 มีความสุขมากๆเลย
รักพี่ติ๋มไหมคะ รักคุณวิชุดาไหมคะ รักไหมคะหนึ่งสองสาม
รักค่ะ Love her love her เดี๋ยวพี่เขาจะขออนุญาตร้องเพลงอะไรนะคะ คุณพี่เขาจะขอร้องเพลงแม่ของใคร ช่วยกันเป็นกำลังใจให้คุณพี่ด้วยค่ะ
เราบอกแล้วว่าหาหนุ่ม
เพื่อนอย่าเลยเดี๋ยวเพื่อน